ข่าวลวง ออนไลน์ ภัยไซเบอร์ เราเจอกันทุกวัน
สวัสดีค่ะ เบอร์โทรหมายเลขนี้ของท่านกำลังจะถูกระงับ
ติดต่อจากกรมตำรวจจราจร คุณมีใบสั่งค้างชำระ
รับก็บอกคุณต้องไปเสียค่าปรับค่าไฟแดงเนี่ยก็เอ๊ะเราก็ขี่รถไม่เป็นก็ตกใจ
น้องหนูแบบอยู่แค่ปสามเองก็โดนแล้ว เสียเงินด้วยโดนดุด้วยแบบเสียทั้งแบบสุขภาพจิตสุขภาพกาย สุขภาพตังค์ในกระเป๋าด้วยพี่แบบไม่ไหวเลย
หนองยะไซพบการหลอกลวงเยอะนะครับ ทั้งการหลอกลวงให้เสียทรัพย์ หลอกลวงว่าถูกดำเนินคดี แล้วต้องให้เคลียร์คดี เครื่องมือสื่อสารของหนองยะไซเนี่ยใช้วิทยุชุมชน แต่ข่าวลวงปัจจุบัน นำเสนอทางออนไลน์ วิทยุชุมชนก็แก้ยากนะ ต้องเป็นการพัฒนาเครื่องมือใหม่ โคแฟกนี่เหมาะสมสุดแล้วครับ
Cofact หรือ Cofact ก็ได้มาจาก Collaborative Fact Checking ซึ่งเป็นไอเดียที่เราได้มาจากไต้หวัน ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพภาคประชาสังคม ภายใต้การสนับสนุนหลักของสสส ค่ะ
ปรากฏการณ์ของข่าวลวงว่ามันมีผลกระทบกับหลายหลายประเทศมากๆเลย ดังนั้นมูลนิธิออกนโยบายมาว่าเราจะต้อง Freedom Fight Fake อะค่ะ ก็คือแบบว่าเอาเรื่องของเสรีภาพเนี่ยมาต่อสู้กับเรื่องของข่าวปลอมค่ะ ข่าวลวง
เราพยายามจะลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดความรุนแรงเนี่ยการสื่อสารในโลกโซเชียลมีเดียนะปัจจุบันเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากเลยที่ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วบางทีความเข้าใจผิดเล็กๆนั่นน่ะนำไปสู่ความรุนแรงหรือเหตุการณ์ที่บานปลายได้
การหลอกนั้นมันมีทั้งแค่เสียรู้ เสียทรัพย์ เสียสุขภาพ ไปจนถึงเสียชีวิตก็มี จึงเป็นที่มาของการที่ต้องพัฒนาประชาชนในยุคดิจิทัล ให้เป็นผู้ที่รู้เท่าทันการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้น
หรือใช้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
Fact Checker หรือว่าคนตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตนเอง อันนี้คือแนวคิดของ Cofact องค์ประกอบของเราคือ สาม อย่างนะคะอันแรกก็คือนวัตกรรมก็คือใช้เครื่องมือเว็บกับใช้เทคโนโลยีแชทบอทองค์ประกอบที่
เข้าไปในแชทบอร์ด
สอง คือหลักประสานศาสตร์เบื้องต้น ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใช่จริงหรือเปล่า องค์ประกอบที่ สาม ของเราก็คือชุมชนค่ะ ก็เริ่มต้นจากภาคีเครือข่าย เช่น Deep South Cofact ก็คือที่ยะลาปัตตานีแล้วก็ที่อีสานชื่อว่ากลุ่มอีสานโคแฟก มีกลุ่มอุบลคอนเน็ก กลุ่มแสงเหนือโคแฟก ซึ่งก็ประกอบด้วยอาจารย์มหาวิทยาลัย อย่างเช่นที่แม่โจ้หรือว่าที่อุตรดิตถ์
ตี้ร่วมกิจกรรมกับ Cofact เกือบทุกอย่าง การ train การทำสื่อกราฟิกนะคะในการนำเสนอ เช่น มีคนเอาข่าวเข้ามาในระบบ เราก็จะมีทีมบกในการไปหา journal หรือว่าหาแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ มาตรวจสอบว่าสรุปแล้วมันจริงหรือเปล่า เราก็จะเอาแหล่งข้อมูลเนี่ยมาใส่เข้าไปในฐานข้อมูลว่าอ่าอ้างอิงตามจุดๆเมื่อวันที่เท่านี้เท่านี้บอกว่าจริง เข้าสู่ปีที่สองก็จะเป็นเรื่องของการพานักศึกษาให้รู้จักกับเรื่องของ Fact Check แล้วเราก็ select นักศึกษาที่เขามีความสนใจ แล้วมาทำโปรเจกต์กับเราจริงๆ
ตอนแรกยังไม่ได้ค่อยสนใจอะไรในการเช็คข่าวลวงค่ะพอมาเรียนกับอาจารย์ตีสนใจในการตรวจสอบข่าวอะค่ะแล้วก็อาจารย์มาชวนให้ทำงานนี้เคยเจอข่าวที่ที่เขาโพสต์กันในไลน์มีคนติดโควิดนะคะที่กาดมอแม่โจ้ค่ะทักไปถามเพจนะคะสาธารณสุขเชียงใหม่นะคะบอกว่าไม่มีค่ะเวลาดูข่าวก็คือเช็คค่ะเช็คแหล่งข่าวหลายๆที่ด้วยค่ะแล้วก็นำมาทำเป็นรูปแบบอินโฟกราฟิกได้ทักษะในการตรวจสอบข่าวค่ะทักษะในการไต่ตองในการดูข่าวมากขึ้นเราก็ต้องไปตรวจสอบข่าวเพื่อให้ไม่เกิดความขัดแย้งความเข้าใจผิดหรือว่าความเสียหายได้ค่ะ
ปีที่สองก็เริ่มมีการทำแคมเปญกับเครือข่ายของ Cofact เช่นกับ TikTok แต่ถ้าในมุมของการเป็น Fact Checker เลยอะค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นคนด้านสายสื่อสารหรือเป็นนักวิชาการเป็นคนทำอาชีพอะไรก็ได้เพราะว่าเราเติบโตมาในยุคของข้อมูลมันก็ต้องยิ่งมี skill หรือว่าทักษะในการเช็คว่าข้อมูลที่ได้มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่าและมีคุณภาพแค่ไหน
ผมกับผู้ช่วยเนี่ยไปเรียนรู้วิธีการตรวจสอบข่าวลวงมาแล้ว ก็มีช่องทาง Cofact วิธีการใช้ไลน์ Cofact ไม่ยากนะครับ เริ่มจากเข้าไปเพิ่มเพื่อน แล้วก็พิมพ์ add แล้วก็พิมพ์ Cofact เลยนะครับ C O F A C T อ่าแล้วก็ add friend เข้ามาเป็นเพื่อน ก็จะเข้ามาสู่ ไลน์ Official ของ Cofact ใช้งานไม่ยาก ก็สามารถพิมพ์ค้นหาข่าว พิมพ์เนื้อหาข่าวที่เป็น keyword ที่เราเจอ พอมี Cofact เครื่องมือนี้ทำให้ชาวบ้านสามารถตรวจสอบข่าวปลอม หรือว่าจริงบางส่วน แล้วก็สามารถนำเสนอข้อมูลที่ได้รับจาก Cofact ไปสู่คนที่อยู่ในครอบครัวคนที่อยู่ในชุมชน ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ครับ
ดีครับ คือว่าเราเช็คได้ว่าข่าวจริงข่าวปลอม คือเราก็กดเข้าไปดูได้
ก็มีผลดี เราจะได้รู้ประสบการณ์อะไรก็จะได้ไม่โดนหลอก
ของหนองยะไซเนี่ยเรามีความร่วมมือกับหน่วยงานราชการโดยอำเภอ สถานีตำรวจ ทางศาสนา แล้วก็มีสื่อวิทยุชุมชน กระจายเสียง
วันนี้ทางเทศบาลตำบลหนองยะไซก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ วางสายทันทีหากมั่นใจแล้วว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพ เก็บหลักฐานและข้อมูลไว้แจ้งเบาะแส
คิดก่อนคลิกค่ะคุณผู้ฟัง อันนี้เรามั่นใจเราไม่เคยไปทำอะไรตรงนี้นะคะ เราก็ไม่เชื่อแล้วเราไม่ไปเสียเวลากับการที่จะไปเจรจากับเขา
พอจ้าแม่จ้า รับฟังข่าวแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อก่อนจะตรวจสอบข่าวปลอมนะจ๊ะ หากสงสัยว่าเป็นข่าวปลอม ให้ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ โคแฟค ดอท โอ อาร์ จี มาเป็นแนวร่วมตรวจสอบข่าวปลอมด้วยกันนะจ๊ะ
ญาติโยมจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้มีโทรศัพท์มาจากคอลเซ็นเตอร์บ้างมิจฉาชีพบ้างแล้วก็ให้บอกเลขบัญชีบ้างก็จะโดนหลอกได้โดยเฉพาะคนแก่ที่อายุมากๆและอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ก็ให้โยมเนี่ยตั้งสติให้ดี อย่างมิจฉาชีพอย่างเงี้ยอันตราย
พี่น้องครับตำรวจมาแล้วครับตำรวจมาแล้วไม่ได้มาจับใครครับ เรามาด้วยความรักความเป็นห่วงครับพี่น้องครับเรื่องราวของการหลอกลวงออนไลน์วันนี้เราก็จะเป็นต้องพูดเป็นประจำมีฮะ นี่ไงฮะ นี่ผมไม่ดูเลยนี่ยังมีอยู่เลยเนี่ยเนี่ยฮะเบอร์โทรไม่รู้จักต้องตัดทิ้งไปก่อนเจออย่างนี้แหละครับ Cofact สิครับ Cofact ช่วยได้นะ ข่าวจริงข่าวลวงเนี่ยการสแกน คิว อาร์ Code นั้น ไม่มีการสแกนแล้วได้รับตังค์นะฮะ สแกนแล้วต้องเสียตังค์ตลอดการแจ้งข่าวและการเช็คข่าวโดยมี Cofact เข้ามาให้เขาได้รู้เนี่ยเขาจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ การที่ไม่แชร์ข่าวลวงออกไปมันก็โอเคถือว่าดีอะต้องทำฮะเราคนไทยคนหนึ่งอะ
เอ้ยวันนี้เราเพื่อนพี่น้อง พี่น้องจากหนองยาไซ ช่วยกันเราต้องช่วยกันหากเจอข่าวลวงหรือว่าข่าวหลอกให้รีบบอกโคแฟกโดยฉับไว อยากให้ส่วนตัวห้องตัวเองเนี่ยเช็คเองก่อนก็ลองส่งไปที่บอทห้องโคแฟกอีกทีหนึ่งเพื่อให้เขาดูว่าเออมันมันชัวร์แค่ไหนสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นถ้าไม่เสียเงินเราก็จะไม่เครียดไม่เศร้า
เห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากการเข้าร่วมกลไก Cofact เนี่ยทำให้คนในพื้นที่หนองยะไซได้มีส่วนในการช่วยเหลือกันเป็นห่วงกันแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นการปกป้อง ดูแลหัวใจสำคัญก็คือการปกป้องตัวเองปกป้องคนในครอบครัวคนในชุมชนหมู่บ้านในสังคม
จุดแข็งของ Cofact เนี่ยคิดว่าการดำเนินงานของ Cofact เองที่ใช้เครือข่ายเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ Cofact อะไปไกลมาก
สิ่งที่น่าจะเพิ่มเติมก็คือว่าแล้วเราจะเข้าถึงกลุ่มที่เรายังเข้าไม่ถึงเนี่ยได้อย่างไรแล้วพวกเขาคือใครบ้าง
พอเราจะสร้างคนที่เป็น fact checker จริงๆแล้วก็อินกับเรื่องนี้จริงๆก็ต้องมีความต่อเนื่องอะค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราไม่สามารถที่จะถอยกลับไปในยุคที่มันไม่มีข้อมูลถาโถมขนาดนี้มันมีแต่จะเพิ่มขึ้นในรูปแบบซับซ้อนขึ้นไปอีก
อันดับแรกไม่เชื่อไว้ก่อนแต่อันไหนที่เริ่มจะมีผลกับตัวเราก็ต้องหาที่เช็คที่ตรวจสอบแล้วเชื่อมั่นได้พอเชื่อมั่นได้ปั๊บเนี่ยแทนที่จะเก็บข้อมูลนั้นไว้กับตัวเองก็ต้องแชร์ให้เพื่อนรู้
Cofact เป็นทั้งแนวคิดนวัตกรรมเครื่องมือที่เหมาะสมลงตัวกับยุคนี้มากแล้วมันน่าจะยังร่วมสมัยไปอีกหลายปีคือเราไม่ได้พูดว่าเราจะมาต้านข่าวเท็จหรือเราจะมาล้มล้างข่าวเท็จแต่ว่าเรามาบนพื้นฐานของใช้เครื่องมือของการมาหาความจริงร่วมกัน
ไม่ต้องกลัว
โดนแกล้งถ้าเคลือบแคลงสงสัย เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์ที่ Cofact เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์ที่ Cofact Cofact